สวัสดีครับพบกับช่องศิลป์ เกษตร นี่มาดูนกเป็ดน้ำหรือเป็ดแดงนะครับ เนี่ยพ่อไป นานะครับไปเจอไข่มา4 ฟองก็ให้ไก่ฟักให้ ก็ออกมาได้หมดนะครับแต่ตอนนี้เหลือ2 ตัว ไม่แน่ว่าเป็นตัวผู้หรือตัวเมียนะครับก็ยังไม่ได้ผสมพันธุ์กันนะ โอเคเดี๋ยวพาไปดู หมูป่าของเราต่อดีกว่านะครับเฮงๆรวยๆ <coughs> เฮงๆเอ้ยอ๋อ เฮงๆเอาพอจับหน่อยมันดูดโอ้โหมันดูดอะไรเนี่ยลูก ดูดดินดูดดินเหรอ จับหน่อยสิลูกลูกรักลูกรักลูกรักเฮงลูกรักนะครับเป็นพ่อพันธุ์เรา พ่อพันธุ์อย่างเชื่องเลยลูกสาย ส่วนในรวยก็ท้องแล้วนะ รวยก็ท้อง1 เดือนแล้วนะท้องโตแล้วครับ นี่ผสมกับเฮงๆไปแล้ว นะครับ น้องรวยๆอีกสัก2 เดือนก็น่าจะรู้เรื่องแล้วเนี่ยว่าได้กี่แต้มนะครับ ตัวเดียวโอ้กำลังอ้วนน้ำหนักดีเลย <laughs> ตรงนี้คอกนี้นะครับเราโละตัวผู้ออก ตัวผู้ออกก็ให้เฮงๆรวยๆอยู่ แล้วก็ ต้องแยกแล้วนะครับพอตัวเมียท้องแก่ก็ต้องแยก จะได้เอาเฮงๆเนี่ยนะครับผสมกับ สายพันธุ์เลือดสูง แม่ กำไรกับแม่ถุงเงินนะครับ เดี๋ยวไปดูฝั่งนั้นนะครับ ไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับช่วงนี้เศรษฐกิจหมูป่า หรือหมูบ้านทั่วๆไปก็ราคากำลัง ตกนะครับแล้วก็ เลี้ยงไว้ มาลูกไปกินไปกินนี่3 ตัวนี้เป็นลูกของเฮงๆรวยๆนะครับ มีตัวเมีย3 ตัวตัวเมีย2 ตัวตัวผู้ตัวหนึ่งนะครับ มาชุดนี้ก็เหลืออยู่ประมาณนี้เดี๋ยวนี้คนก็ ยังไม่ค่อยมาจับนะส่วนฟาร์มมาเอาก็เรายังไม่ปล่อยนะครับ <coughs> เราไปเลี้ยงเราปล่อยให้ได้นะครับตัวผู้ตัวเมีย2 ตัวนะตัวผู้ตัวหนึ่ง นี่ก็เข้าเดือนที่3ที่4แล้วนะครับหมูตัวใหญ่แล้วนะครับ <coughs> ชุดนี้ ก็5 เดือนนะ5 เดือน6 เดือน เป็นตัวผู้ล้วนๆนะครับตัวผู้ล้วนๆนะครับแล้วก็รอปล่อยนะครับนะจับไป เป็น หมูหันนะครับเป็นทำประกอบอาหารก็ได้นะครับชุดนี้นะ แต่ชุดนี้ถ้าจะไปเป็นพ่อพันธุ์นะครับเป็นหมูป่าเลือดสูงนะครับตัวนี้นะหมูป่าเลือดสูงสมบูรณ์เลยนะตัว ร่างกายดีตัวใหญ่นะครับรุ่นนี้นะครับใครสนใจก็ทักทางช่องศิลป์ เกษตรมานะครับ มาคอกนี้มาดู <coughs> ลูก ของแม่ ถุงเงิน โน่นกำลังกินกันเก่งเลย จะครบ2 เดือนแล้วนะเร็วลูก ถุงเงินไปพาลูกกินข้าว พาลูกกินข้าวลูกไป ถุงเงินนะครับนู่นกำลังกินกัน ชุดนี้เขาชอบกินแบบ ลำผงนะครับกินเสร็จแล้วเขาก็มากินน้ำนะครับชุดเลือดสูงเนี่ยเขาจะชอบกินแบบลำผงไม่ผสมน้ำนะครับ กินเสร็จแล้วเขาก็ไปกินน้ำ ให้ลำผงก็ดีอย่างนะเพราะว่าเขาจะกินได้ทั้งวันนะครับกินแล้วก็กินไปเรื่อยๆแล้วก็กินน้ำอิ่มก็พักตื่นมาก็มานั่งกินต่อเพราะว่าถ้าผสมน้ำลำมันจะบูดนะครับนี่ก็ดีเป็นอีกอย่างนะครับ นี่นั่นก็จะดุดนะ ตัวนี้ก็จะเริ่มเป็นปุ๋ยแล้วล่ะครับนะครับเราทำปุ๋ยหมักไว้เป็นปุ๋ยหมูหลุมไว้หลายเดือนแล้วนะครับก็สามารถทำเป็นปุ๋ยได้หลังจากที่เราแยกลูกออกก็ทำเอา แกบเข้าใหม่ นะครับมาดูชุดนี้ขอนมแม่กินอีกแล้วเนี่ย ลูกกำไร ดูเขานอนกิน ลงไปนอนกินในนู่นละ ลงไปนอนกินเลยเหรอ มีกำไรนะทั้งกินอาหารทั้งกินนมแม่ แม่ก็เริ่มผอมแล้วนะครับอันนี้ก็2 เดือนเหมือนกันนะครับ นี่เกิดห่างกันแค่วันเดียวนะครับสองคอกนี้นะ ห่างกันแค่วันเดียว ลงไปกินในนั้นเลย มีไก่มากินด้วย ร้อนๆนอนแช่ที่โคลนนี่แหละนะครับเดี๋ยวจะเอาแกบมาลงนะครับ แกบมาลงแต่ช่วงแล้งๆก็น่าจะเป็นเริ่มเป็นผงแล้วนะครับเริ่มเป็นผงแล้วช่วงนี้ก็จะมีฝน สาดหน่อย นะ มาดู ชุดนี้ก็น่าจะ <coughs> ผสมกันไปหรือยังไม่รู้นะแต่ก็ดีนะในชุดนี้ก็เป็น ลูกจ่อยนะเป็นเลือดสูงตัวนี้น้ำมันแบบนะครับ อันนี้เป็นลูกของเฮงๆรวยๆ เป็นเลือดหน้าสั้นเลือดหน้าสั้นแล้วก็คงจะผสมกันเป็นคู่กันนั่นแหละให้อยู่ในนี้นะครับ คอกสมบูรณ์สมบูรณ์ดีเลยอย่างเงี้ยเอาเนี่ยมองหน้า คอกนี้เชื่องครับจับเล่นอุ้มเล่นได้สบายนะครับ เกษตรกรเรานะครับเลี้ยงหมูป่าทุกๆท่านนะครับ ก็ให้กำลังใจกันในระหว่างที่ หมูป่าราคายังไม่ ปรับขึ้นนะครับเราก็เลี้ยงดูกันไป นะครับแล้วก็ผู้ที่สามารถแปรรูปได้ก็แปรรูปขายไปก่อนนะ ส่วนผมก็ไม่ถนัดเรื่องแปรรูปก็จะเลี้ยงเข้าไปเรื่อยๆนะครับ พร้อมเมื่อไหร่เราก็ค่อยปล่อยเนาะ สำหรับคลิปนี้นะครับช่องศิลป์ เกษตร มาเยี่ยมเยียนกัน ไม่ได้เจอกันนานนะครับแวะมาหากันสักหน่อย โอเคนะครับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันเหมือนเดิมนะครับ โอเคสวัสดีครับ